สวัสดีจ้ามาเลยจ้ามาเลยจ้าตาชนบทมาแล้วเพื่อนๆวันนี้เดี๋ยวจะ เชื่อมรากบัวเนาะยายปอกให้ดูแล้วเมื่อวานตอนไลฟ์สดเห็นไหมมันจะดำหน่อย แต่เนี่ยปอกเสร็จแล้วเราก็เอามาหั่นอันนี้ช่างเหอะเนาะเพราะว่าปกติเขาจะปอกเลยทำเลยแต่ว่ายายไม่มีเวลายายปอกตั้งแต่เมื่อคืนอันนี้เราทำกินเองเนาะ มันก็เลย ออกจะดำๆหน่อยไม่เป็นไรทำกินเองแล้วเราก็จะมาหั่นแบบว่า อุ้ยมีด ไปโดนอะไรมาเนาะ ขนาดเนี้ย กว่าจะได้นะ กว่าจะได้ก็นานเหมือนกันแหละเพื่อนๆของมันเยอะเนี่ย ยายถึงว่า ทำไป หวาน มีคนบอกต้มกระดูกหมูก็อร่อย ดูก่อนไม่รู้ว่าจะเชื่อมหมดเปล่านะ ตอนแรกยายว่าจะเอาไป ตำกินกับเพื่อนๆพอดีเขาไม่ ว่างกันนะ เขาไม่อยู่กัน จินตราน่ะเขามีงานอีกแล้ว ต้องทำกับข้าวที่วัด เย็นนี้ต้องไปซื้อของ ก็เลยไม่ได้ตำ ยายขอหั่นก่อนเด้อ อันนี้เราไม่ได้เน้นความสวยงามนะเพื่อนๆไม่เน้นความสวยงาม <laughs> ไม่ได้ทำขายนี่เห็นไหม มันปอกเปลือกไม่หมด มายายจะเปลี่ยนหม้อเอาหม้อใหญ่ไปเชื่อม ไม่รู้จะเชื่อมหมดหรือเปล่าเนี่ยต้มด้วยมั้ง ต้มด้วยเชื่อมด้วยเนาะสองอย่างเลย มันเยอะเกิน เชื่อมก็เยอะเกิน ตอนแรกว่าจะแบ่งไว้ ตำก็ ไม่มีเพื่อนกิน ไม่ตำละ เชื่อมด้วยต้มด้วย สองอย่างเลย ทำสองหม้อเลย <laughs> ทีนี้เราก็จะมาเชื่อมกัน ใส่น้ำแล้วใส่น้ำตาล ใส่น้ำใส่น้ำตาลเลยไม่ต้องต้มให้เดือดหรอกเพื่อนๆแต่พอดียาย ตั้งหม้อไว้ไปซื้อน้ำตาลมาเพราะว่า ยายตามีแต่น้ำตาลทรายขาว ที่ตาอยากให้มันแดงสวยๆ ก็เลยไปซื้อน้ำตาลทรายแดงมา เนาะเนี่ย อันนี้เชื่อมนะอันนี้ เคี่ยวน้ำตาลก่อน นี่ใส่ไปหน่อย เชื่อมนี่ต้องใช้น้ำตาลเยอะหน่อยเนาะ มันจะได้เหนียวเหนียวมันจะได้อร่อย เคี่ยวน้ำตาลไปก่อน เราจะทำต้มทีนี้ทำต้มด้วย แบบต้มไม่ต้องใส่น้ำตาลเยอะเนาะเอาแบบพอประมาณ อันนี้ต้มนะอันนี้ต้มยายจะใส่น้ำตาลทรายขาว มีขาวก็ใส่ขาวมีแดงก็ใส่แดง ไม่เป็นไร ต้มนี่แบบว่าไม่ต้องหวานมาก แต่ว่าเชื่อมเนี่ยต้องให้มันหวาน นี่พอน้ำตาลเริ่มเหนียวเหนียวแล้วนะน้ำตาลเริ่มเหนียวเหนียวแล้วเพื่อนๆนี่ น้ำตาลเริ่มเหนียวเหนียวแล้วเนาะ แล้วเราก็ต้องใส่บัวเข้าไป ใส่บัวเข้าไป นี่เนาะเห็นกันแล้วเนาะบัวนี่ รากบัวรากบัว ยายไม่มีเก้าอี้เดี๋ยวขอ เอาใส่ก่อนเด้อ เสร็จแล้วเคี่ยวไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆเพื่อนๆ เคี่ยวไฟอ่อนๆไปจนมันแห้งเนาะ อันนู้นต้มยายยังไม่เดือด ยังไม่เดือด มาอันนี้คือต้มนะคะเพื่อนๆต้มนี่ใช้รากบัวน้อยแต่ว่าได้เยอะเพราะว่าเราใช้น้ำเยอะเนาะต้มอันนี้คือต้มกินน้ำมันเนาะ นี่ แต่ว่าอันนู้นเชื่อมอันนู้นเชื่อมก็คือเอาแต่เนื้อล้วนๆเลย ใช้รากบัวเยอะแต่ว่าได้น้อยเนี่ยอันเนี้ยที่เขาเชื่อมใส่ขนมใส่อะไรมันถึงแพงเนาะเนี่ย เชื่อมมันจะได้น้อย แต่ต้มน้ำจะได้เยอะ ใช้รากบัวน้อยนะ มีหลายอย่างก็ทำไปหลายอย่างเนาะ มาชิมกันเนาะ เห็นไหมเพื่อนๆ ต้มมันก็จะประมาณเนี้ย ได้แล้วต้มแค่นี้ต้มเราก็ต้มแค่ให้มันสุกเนาะ ก็ได้แล้วเนี่ยแบบว่าไม่ต้องหวานมาก แต่ดูเชื่อมนี่ <laughs> เหลือนิดเดียวแล้วนี่ เราก็เคี่ยวไปไงมันก็จะเหนียวเหนียวเหมือนของเชื่อมกรึบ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 อร่อย แค่นี้ก็ยังอร่อยแล้วเนี่ยยายชิมไปแล้วเนี่ย ยายก็จะเคี่ยวไปไฟอ่อนๆไปเรื่อยๆ เห็นไหม อันนี้ได้แล้วเนี่ยอันนี้เป็นน้ำดื่มน้ำเพื่อสุขภาพ ไปมาดูกัน แล้วเพื่อนๆอันนี้คือต้มน้ำ ต้ม กินน้ำด้วยเนาะนี่อันนี้ก็คือเชื่อมเห็นไหมสีเขาก็จะ นี่สีเขาก็จะเป็นอย่างเงี้ย จะออกแนวเหนียว อันนี้จะอร่อยกว่า แต่มันได้น้อยเนาะแต่ว่ามันก็จะหวานมากนี่ เนี่ยที่เขาเชื่อมใส่ โอ้ยสีไม่ค่อยสวยมัน แสงไฟไม่ให้เนาะ เนี่ย เดี๋ยวมาชิมกันเดี๋ยวยายพาชิมให้มันเย็นก่อนเด้อ ทีนี้ยายตาจะมาชิมให้ดูเนาะดูสีสันมันแตกต่างกันไหมอันนี้ออกจะสีขาวๆอันนี้ออกจะ แดงสวยเนาะอันนี้คือเชื่อมเนาะเชื่อมอันนี้คือต้ม รสชาติมันก็จะ ไม่เหมือนกันเนาะยังไม่ได้ชิมหรอกแต่รู้ <laughs> ยังไม่ได้ชิมแต่ว่ามันไม่เหมือนกันอันนี้ ยายตาเอาไปให้ยายพรชิมอยู่เมื่อกี้ เนาะมันก็ อันนี้มันจะ เดี๋ยวชิมอันนี้ก่อนชิมก่อน แต่ก็ยังว่าแหละมันก็มีแบบ เขาเรียกว่าอะไรนะ มีแบบอร่อยแบบไม่อร่อยเหมือนกันนะเนาะดีแบบหัวแก่หัวอ่อนหัวอะไรอย่างเงี้ยเนาะ อันนี้มันจะ เหนียวเหนียวหนึบหนึบเพราะว่าน้ำตาลมันเข้าไปรัดเหมือนของเชื่อมนะเนาะ น้ำตาลมันเข้าไปรัดในเนื้อ เหนียวเหนียวหนึบหนึบแต่ตอนกินตอนดิบเนาะยายก็เคยกินให้ดูแล้ว รากบัวตอนดิบมันจะคล้ายๆมันแก้ว มันกรอบอันนี้อร่อย เหนียว นั่นแหละ มันเหมือนมันก็คล้ายๆสตอหรืออะไรอย่างบางอย่างสตอข้าวสตออะไรอย่างเงี้ย เนาะอันนี้มันก็เหมือนข้าวเหนียวข้าวเจ้าอะไรอย่างเงี้ยนะ อันไหนที่ว่ามันไม่ใช่มันไม่เหนียวมันก็จะออกแยะๆหน่อยแยะๆหน่อยนะ อันไหนมันเหนียวมันก็จะหนึบหนึบ แต่มันก็อร่อยอยู่ อันนี้ มันเป็นบางชิ้นบางชิ้น แต่อันนี้คือ เหมือนเราต้มซดน้ำนะเพื่อนๆมันหวานไม่เท่าตัวนี้ตัวนี้หวานมากเลยตัวนี้ไม่ค่อยหวาน มันก็คนละแบบกันนะเนาะอันนี้มันไม่เปลืองอันนี้มันได้เยอะ <laughs> อันนี้มันได้เยอะ ได้ซดน้ำอันนี้ เมื่อกี้เอาให้แฟนยายกินแล้วตัวนี้ เอาให้แฟนยายกินไปแล้วชิมไปแล้วแต่ก็ไม่เห็นเขาพูดอะไรก็ ไม่ถึงกับอร่อยของเขามั้งแต่เขาก็กินหมดอยู่ยายตักมาให้เยอะกว่านี้นิดนึงนี่ เขากินหมดเนาะ แต่ก็ไม่ถึงกับว่าโอ้อร่อยมากอะไรอย่างเงี้ยนะ ไม่เห็นเขาพูดอะไร ก็ของหวานยายตาเคยเล่าให้ฟังแล้วเนาะ ของหวานยายตาเป็นแม่ค้าขายขนมหวาน ของหวานนี่ไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ไม่ค่อยชอบกินเท่าไหร่แต่ว่า มาชิมให้ดู ราดกะทิมั้ยอร่อยไหมเอากะทิมาราดก็น่าจะอร่อย เมื่อกี้ตักให้ยายพรแต่อันเนี้ย <laughs> ตักให้ไปถ้วยนี้บอกว่า <laughs> กินของไม่อร่อยไปก่อนของอร่อยเดี๋ยวค่อยกินทีหลัง <laughs> เอาไปให้กินอันนนให้หมดก่อนเดี๋ยวค่อยเอาอันนี้ไปให้ ไม่ได้ยายพร <laughs> เสียดายของ เนาะแค่นี้แหละเพื่อนๆอร่อย บัวเชื่อม เชื่อมจะอร่อยกว่า ยังอุ่นอยู่เนี่ยใส่น้ำแข็ง จ้าแค่นี้แหละเพื่อนๆคิดถึงคิดถึงคิดถึง